บทรบค่ะที่ต้องแสดงความองอาจหาญกล้าสมเป็นพระศรีอนุชา ที่พระรามทรงมอบหมายให้ยกทัพมาปราบยักษ์กุมภกัน เป็นบทใหญ่สมใจที่ฮาริสลือประสงค์จิตเฝ้าฝึกฝนมานะคะ เรียนโขนมาตั้งแต่วัยประถมหนึ่งแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์ศูนย์ศิลปะการแสดงสถาบันคึกฤทธิ์มาตั้งแต่ชั้นป.4 ค่ะ จนปีนี้อายุ 14 ปีแล้วได้สวมบทพลักษ์นะคะ เล่นตอนโมกขศักดิ์เปิดการแสดงในรอบ 3 ปีของโขนสถาบันคึกฤทธิ์ค่ะ หลังสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ก็ตอนนี้มีผู้แสดงร่วม100ชีวิตเลยค่ะ ศัตรูเนี่ยอาจยำเกรงแต่สำหรับผู้ชมอดเอ็นดูไม่ไหวนะคะ เขนลิง น่ารักน่าชื่นชมมากๆค่ะ ภายใต้หัวโขนล้วนเป็นนักแสดงรุ่นเล็กอย่างนี้นะคะ วัยฟันน้ำนมอายุน้อยที่สุด 6-7 ขวบเท่านั้นเองคุณผู้ชม ก็เป็นเอกลักษณ์ของโขนเวทีนี้ที่เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ได้มาแสดงหน้าม่านกันนะคะ หลายคนก็เลยเติบโตพัฒนาตัวเองจากเวทีนี้เหมือนกัน อย่างเช่นปราชญ์นาทีอินทรประสิทธิ์ค่ะ เริ่มจากบทเขนลิง ซึ่งต้องบอกว่าช่วงโควิดต้องพักเวทีนะคะ แต่ก็ไม่ทิ้งวิชา มันฝึกฝนจนได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง กับบทวิสันตราวีหนึ่งในวานร 18 มงกุฎซึ่งสำหรับนักแสดงที่ไม่ใช่นักเรียนนาฏศิลป์โดยตรง การไร่ลำที่ขาดตอนไปก็ทำให้ต้องทบทวนมากขึ้นนะคะ ฝึกซ้อมกันหนักขึ้นอีก กว่าจะกลับมาคืนเวทีได้งดงามแบบนี้นะคะ ไปฟังเสียงทีมนักแสดงกันหน่อยค่ะ
คือการฟื้นฟูท่าเก่าๆครับเพราะว่า ท่าทางเก่าๆมันเป็นอะไรที่สำคัญครับเพราะว่าแล้วก็มีบางท่ามีบาง ท่าที่แบบว่าเราลืมไม่ได้ครับเพราะมันเป็นพื้นฐานของโขนลิงครับอย่างเช่นพวกแม่ท่าครับที่เป็นท่าพื้นฐานที่เด็กไม่ควรลืมครับก็ต้องมาฟื้นฟูให้จำได้นี่เรามีบทรบเรามีบทเต้นที่เยอะกว่าเดิมเราก็ต้องฝึกซ้อมให้เยอะครับ
พระลักษณ์ก็คือพระรองใช่ไหมล่ะครับรองจากพระรามแต่ว่าในบทนี้ก็จะมีความเด่นตรงที่ว่า อันเนี้ยครับจะเป็นตอนโมคขศักดิ์ซึ่ง พระลักษณ์เนี่ยจะเป็นคนออกไปรบแทนพระรามออกไปรบกับกุมภกันยากยากใช้ได้เลยครับเพราะว่า เราจะต้องแบบเหมือนเราต้องปรับตัวปรับอะไรขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ได้ซ้อมได้อะไรอยู่แล้วก็ จะพอมีพื้นฐานบ้างก็จะไม่ยากก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่ว่าการปรับท่าการปรับอะไรเงี้ยครับ
การแสดงโขนตอนโมกขศักดิ์นะคะ จัดขึ้นในโอกาสวันคึกฤทธิ์ 20 เมษายน หลังประกาศกลับมาแสดงบัตรก็เต็มทันทีค่ะ แสดงถึงความนิยมที่มีต่อเนื่องของโขนในหลายเวทีนะคะ ขณะที่การเรียนการสอนที่ศูนย์ศิลปะการแสดงสถาบันคึกฤทธิ์ที่เปิดโอกาสให้ผู้สนใจ แม้ไม่มีพื้นฐานนาฏศิลป์ยังคงได้รับความสนใจหลังจากกลับมาเปิดรับนักเรียน ก็คือรับกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว 2565 นะคะ
ซึ่งอย่างผมเนี่ยผมจะ เป็น จะสอนเด็ก ที่เข้าใหม่อ่ะจากเด็กที่ไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยเรามาเริ่มหัด อะไร คือให้เด็กแต่ที่เท่าที่เห็นเนี่ย เฉพาะเด็กโขนนะฮะเฉพาะเด็กสาขาลิงอย่างเดียวเนี่ยร่วม50คน เยอะเด็กเยอะเด็กสนใจเยอะมากเลยเด็กที่มาเรียนเนี่ยเราก็จะ เอาออกแสดงหมด เพื่อให้เขาได้มีประสบการณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นขวัญกำลังใจของผู้ปกครองด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างรวมกัน
มันเป็นศิลปะการแสดงที่หาเรียนข้างนอกไม่ได้ง่ายๆเนาะ การที่ลูกได้เรียนแบบนี้มันก็ถ้าเขาชอบแล้วเขาไปต่อได้นะครับมันก็ทำให้สืบทอดต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ
ก็เพิ่งมาเรียนครับ เฉยๆครับ สนุกอยู่ครับ ตอนตีลังกากับตอนเดินลิง
นักแสดงโขนรุ่นใหม่บอกนะคะว่าที่ผ่านมาแม้ตอนสถาบันปิดก็อาจจะได้ฝึกซ้อมเองบ้าง แต่มันก็ไม่เข้มข้นเท่ากับการได้กลับมาเรียนกับครูตัวต่อตัวที่สถาบันนะคะ ซึ่งปีนี้มีนักเรียนนะคะกว่า 300 คน ก็อาจจะน้อยกว่าปีก่อนๆลงถึงครึ่งหนึ่งเลย แต่น้องๆก็ยังให้ความสนใจนะคะ นักแสดงรุ่นใหม่สมัครกันอย่างต่อเนื่องค่ะ